ขอบคุณสำหรับการติดตาม นิยายประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงบทที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม ขีดขีดขีด บทที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กฎเกณฑ์เก่า หลังจากได้ยินเช่นนี้ เป่าหูก็เริ่มมองไปที่เฉินผิงซิ่วรุ่ยและฮูหมาชิน เพราะมีเพียงสามคนนี้เท่านั้นที่เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา ถ้าอย่างนั้นลูกเขยที่ดีของไปยี่ก็คงจะอยู่ในสามคนนี้ สามคนนี้เป็นคนไหนไหน เป่าหูถาม ไปยี่ชี้ไปที่เฉินผิงแล้วพูดว่า คนนี้ เป่าหูตก ตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นก็หัวเราะออกมา เท่าไปลูกเขยของเจ้าเพิ่งไปถึงระดับแรกของอาณาจักรอมตะเท่านั้น และเขาดูผอมมาก เจ้ามีอะไรให้ภูมิใจล่ะ อย่าดูถูกข้าอย่าคิดว่าลูกเขยของข้าผอม เขามีกล้ามเป็นมัด แค่บอกข้ามาว่าเจ้ากล้าที่จะแข่งขันหรือเปล่า ไปยี่พูดอย่างเย็นชา จะไม่กล้าได้อย่างไรล่ะ ข้าจะเลือกใครก็ได้ แล้วกระทืบลูกเขยของเจ้าให้เละเทะไปเลย เป่าหูหัวเราะเยาะในสายตาของเขา ร่างเล็กๆของเฉินผิง สามารถถูกกระแทกหายไปได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว โอเค เมื่อเจ้ากล้าที่จะแข่งขัน หลังจากที่ไปยี่พูดจบ เขาก็หันไปมองเฉินผิงแล้วกล่าวว่า ลูกเขยที่รักเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม พ่อตาข้าสบายดี เดี๋ยวข้าจะดูว่าใครสามารถเอาชนะข้าได้ เฉินผิงพยักหน้ารับ ตกลง ไปยี่ยักหน้า จากนั้นกลุ่มก็มาถึงสนามประลองแล้ว เป่าหูก็พูดว่า พี่ไปกฎเกณฑ์เดิมๆก็ยังเหมือนเดิม หนึ่งแสนเหรียญอมตะต่อแมตช์ ถ้าเหรียญอมตะยังไม่เพียงพอ เราก็ต้องใช้ทรัพยากรเพื่อชดเชย ไม่มีปัญหา ไปยี่ยักหน้า เมื่อเฉินผิงได้ยินว่าเกมหนึ่งเกมจะมีค่าใช้จ่ายหนึ่งแสนเหรียญอมตะ เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าแรงกดดันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ควรรู้ว่าในเวทีอย่างเป็นทางการนั้น มีเหรียญอมตะเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น และจะได้รับเหรียญอมตะ หนึ่งพัน เหรียญหลังจากเล่นสิบเกม สามารถซื้อผู้หญิงได้สองคนในราคาห้าร้อยเหรียญ ข้าไม่คาดหวังว่าในตลาดมืดราคาแรกที่ขอคือหนึ่งแสนเหรียญอมตะ พ่อตานี่มัน มันไม่ใช่เดิมพันที่สูงมากหรอกเหรอ เฉินผิงถามด้วยเสียงต่ำ ไอ้เป่าหูตัวนี้ได้เงินจากข้าไปมากกว่าแสนเหรียญแล้ว เจ้าต้องชนะอีกสักสองสามเกม ถึงจะได้ของที่เสียไปคืนมา มันจะดีที่สุด ถ้าหากข้าสามารถอยู่ยง คงกระพัน และชนะตลาดมืดของเขากลับคืนมาโดยตรง ทำให้ผู้ชายคนนี้ล้มละลาย ไปยี่มีความคาดหวังไว้สูงมากกับเฉินผิง ให้ข้าได้ลองดู เฉินผิงพูดไม่ออก ไปยี่หยุดเสียเวลาแล้ว พาลูกเขยของเจ้าขึ้นเวทีเถอะ แต่ข้าต้องพูดอะไรน่าเกลียด เกลียดไว้ก่อน ลูกเขยของเจ้าผอม และอ่อนแอเกินไป ถ้าเขาตบจนตายเจ้าก็โทษข้าไม่ได้ เป่าหูกล่าวด้วยสีหน้าเยาะเย้ย ยังไม่แน่ชัดว่าใครจะตาย เฉินผิงพูดและกระโดดขึ้นไปบนเวที ในขณะนี้เป่าหูมองไปที่ชายร่างสูงและแข็งแรงที่อยู่ข้างๆเขาและพูดว่าเสี่ยวหูเชิญเลย และอย่าแสดงความเมตตาข้าจะให้เหรียญอมตะหนึ่งแสนเหรียญที่ข้าได้รับกับเจ้า ขอบคุณครับ พี่ชาย ใบหน้าของเสี่ยวหูตัวน้อยเต็มไปด้วยความสุข จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นไปบนเวที เฉินผิงมองดูเสี่ยวหูตัวน้อยตรงหน้าของเขา เขามีความสูงกว่าสามเมตร และกำปั้นของเขาก็ใหญ่กว่าหัวของเขาด้วย เด็กชายตัวเท่านี้จะถูกเรียกว่าเสือน้อยได้อย่างไร เมื่อเทียบกับเสี่ยวหูแล้ว เฉินผิงดูผอมมาก ทุกคนมีแข่งกับตลาดหลิงหู ใครสนใจจะวางเดิมพันก็สามารถทำได้เลย ไม่ว่าจะเดิมพันเงินไปเท่าไหร่ ข้าคิดว่าสุดท้ายแล้วตลาดเป่าหูก็จะชดใช้คืน เป่าหูเริ่มตะโกนเสียงดัง ผู้ฝึกฝนที่อยู่ตลาดมืดเดิมก็พากันมาหมดแล้ว หลังจากเห็นเฉินผิงและเสี่ยวหูบนเวที ทุกคนก็หัวเราะ อาจารย์ไปในตลาดหลิงหูของเจ้าไม่มีใครเหลืออยู่เลยหรือ ทำไมเจ้าถึงส่งคนผอมแห้งคนนั้นขึ้นเวที ดูเหมือนว่าตลาดหลิงหูจะไม่ขาดแคลนเงินเลย การแข่งขันที่ใหญ่โตเช่นนี้มีประโยชน์อะไร ค่าเดิมพันเหรียญอมตะ หนึ่งพัน เหรียญกับตลาดเป่าหูและโชคลาภทั้งหมดของข้า ข้าก็เดิมพันเหมือนกัน ข้าก็เดิมพันเหมือนกัน ทุกคนต่างเดิมพันกันอย่างบ้าคลั่งว่าตลาดเป่าหูจะชนะ และพวกเขายังเดิมพันโชคทั้งหมดของพวกเขาไปกับเรื่องนี้ด้วย ท้ายที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่แน่นอนว่าจะต้องชนะเช่นนี้ ใครจะไม่ต้องการหาเงินเพิ่มกันล่ะ ท่านอาจารย์ นัวชิงกระซิบที่หูของไปยี่ มีการเดิมพันมากเกินไปข้ากลัวว่าเราคงจ่ายค่าชดเชยไม่ไหว ไม่เป็นไรข้าไว้ใจลูกเขยของข้า ใบหน้าของไปยี่ดูสงบ แต่ก็มีร่องรอยของความภาคภูมิใจปรากฏอยู่ที่มุมปากของเขา บทที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ท้ายที่สุดเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเฉินผิงเมื่อคืนนี้ และความแตกต่างที่ชัดเจนในขนาดนี้เท่านั้นที่จะทำให้ฝ่ายอื่นประมาทได้ เมื่อเป่าหูเห็นว่าทุกคนกำลังเดิมพันว่าเขาจะต้องชนะ เขาก็มองไปที่ไปยี่ด้วยความประชดประชันมากขึ้น เท่าไป การแข่งขันยังไม่เริ่มเลย ถ้าตอนนี้เจ้ารู้สึกกลัวก็เพียงแค่ขอโทษข้า ก็พอและเจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้น เป่าหูกล่าวกับไปยี่ หยุดเรื่องบ้าๆนี้แล้วเริ่มได้เลย ไปยี่กล่าว เป่าหูเพียงแค่โบกมือและเสาแสงทั้งสี่ก็ปรากฏขึ้นรอบๆเวทีทั้งหมด จากนั้นเสาแสงเหล่านั้นก็ปล่อยแสงออกมาทีละเสา และในที่สุดก็รวมเป็นหนึ่งเดียว ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด เฉินผิงมองดูวงเวทอันซับซ้อน และอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เวทีประลองของตลาดเป่าหูนั้น ด้อยกว่าเวทีประลองอย่างเป็นทางการภายนอกมาก สำหรับสถานที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ การจัดรูปแบบในสนามจึงซับซ้อนและล้าสมัย และเต็มไปด้วยช่องโหว่ เมื่อเห็นเช่นนี้ฮูหมาชิก็หัวเราะเยาะเช่นกัน เมื่อเป่าหูได้ยินเช่นนี้ เขาก็จ้องมองไปที่ฮูหมาชิอย่างเย็นชา แน่นอนว่าเขาไม่พอใจที่ใครบางคนกล้าพูดว่าเวทีของเขาพังแล้ว อย่างไรก็ตามเขามีผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดรูปแบบไม่มากนัก และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่แข็งแกร่งมากนัก ดังนั้นมันดีพอสำหรับเขาที่จะจัดรูปแบบประเภทนี้ในสนามประลองได้ วงเวทถูกเปิดใช้งานแล้ว และการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น เป่าหูตะโกนเสียงดัง เสี่ยวหูมองเฉินผิงยิ้ม และพูดว่า ขอโทษนะ ไอ้สารเลว ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้พี่ชายของข้าจะให้เงินข้าบ้าง แล้วข้าก็จะได้ไปเล่นกับผู้หญิง หลังจากเสี่ยวหูพูดจบเขาก็ต่อยเฉินผิง หมัดนั้นใหญ่กว่าหัวของเฉินผิง และพุ่งลงมาจากท้องฟ้า เพียงแค่อาศัยความแข็งแกร่งของร่างกายนี้ หมัดนี้ก็สามารถทำให้เกิดเสียงที่ทะลุผ่านอากาศได้ เฉินผิงมองหมัดของเสี่ยวหูอย่างนิ่งเฉย พร้อมด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม เมื่อเห็นผู้ชายคนนี้ต่อยเขาเฉินผิงรู้ว่า แม้ว่าเขาจะขยับไม่ได้ เขายังสามารถหักแขนของเขาได้ ไอ้นี่มันไม่กลัวบ้างเหรอ ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่เป็นการรอความตายหรือ ถ้าเอาชนะพวกมันไม่ได้ก็ต้องหลบเท่านั้น ยืนนิ่งเฉยไปทำไม ทุกคนรู้สึกสับสนมากว่าทำไมเฉินผิงจึงยืนนิ่งอยู่ ท่านอาจารย์ นัวชิงขมวดคิ้วเล็กน้อย และเรียกไปยี่ อย่างไรก็ตามเฉินผิงก็เป็นลูกเขยของไปยี่ มันคงน่าเขินมากถ้าเขาถูกหมัดตายจริงๆ ไปยี่ไม่ได้พูดอะไรแต่จ้องมองเฉินผิงที่อยู่บนเวทีด้วยใบหน้าสงบ บูม หมัดของเสี่ยวหูกระทบเฉินผิงอย่างแรง ในชั่วขณะนั้นเวทีสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และทุกคนคิดว่าเฉินผิงจะต้องถูกบดขยี้จนตายอย่างแน่นอน อ่า ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรง แต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากปากของเฉินผิง มันออกมาจากปากเสี่ยวหูตัวน้อย แขนของเสือตัวน้อยเปื้อน เลือดไปหมด และกำปั้นอันใหญ่โตก็เผยให้เห็นกระดูกสีขาวทุกชิ้น ปรากฏว่านิ้วของเสี่ยวหูหักทั้งหมด และกระดูกก็ทะลุผ่านผิวหนัง และถูกเปิดออกมา เฉินผิงยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พร้อมด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยถากถางบนใบหน้าของเขา อะไร ทำให้ผู้คนตกใจเมื่อเห็นฉากนี้จะต้องรู้ว่าหมัดของเสี่ยวหูเมื่อกี้มีพลังถึง หนึ่งพัน ปอนด์ นี่คือความแข็งแกร่งทางกายภาพล้วนๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ใดๆ แรง หนึ่งพัน ปอนด์สามารถกระแทกคนให้กระจุยได้ แต่เมื่อโดนเฉินผิง เฉินผิงกลับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย เป่าหูก็เบิกตากว้างเช่นกันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ แม้แต่นัวชิงก็ยังตกตะลึงและดูแปลกใจเล็กน้อย ไปยี่ยิ้มด้วยสีหน้าพึงพอใจ เสี่ยวหูเกิดอะไรขึ้น เป่าหูคำราม พี่ชายร่างกายของผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งราวกับเหล็ก ข้าไม่อาจเอาชนะเขาได้ เสี่ยวหูพูดด้วยแขนที่เปื้อนเลือดห้อยลง ด้วยความหงุดหงิดมาก ไอ้เวรเอ้ยไอ้ไร้ประโยชน์ เอ้ยแกยังมีมือข้างเดียวอยู่เลย ฆ่ามันเพื่อข้าเถอะอย่ายอมแพ้ เป่าหูคำรามนี่คือเหรียญอมตะหนึ่งแสนเหรียญ คนอื่นๆก็เริ่มวิตกกังวลเช่นกัน ฆ่ามันฆ่ามัน ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็เดิมพันให้ตลาดเป่าหูชนะ หากเสี่ยวหูแพ้ พวกเขาทั้งหมดจะสูญเสียทุกอย่าง เมื่อเห็นเช่นนี้ เสี่ยวหูก็ทำได้เพียงทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรง จากนั้นก็ยกมือซ้ายขึ้นกำเป็นกำปั้น จากนั้นก็กัดฟันคำรามและพุ่งเข้าหาเฉินผิง บทที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม เจ้าไม่ได้โอ้อวดใช่ไหม อาจเป็นเพราะความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ไปกระตุ้นเส้นประสาทของเสี่ยวหู และหมัดนี้ก็ยิ่งรุนแรงกว่าหมัดก่อน ทุกคนกลั้นหายใจและเฝ้าดูหมัดของเสี่ยวหู ข้าหวังว่าเสี่ยวหูจะสามารถล้มเฉินผิงลงได้ด้วยหมัดเดียว เพราะหมัดนี้เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเขา ไปลงนรกซะ เสี่ยวหูคำรามและต่อยเข้าที่หน้าของเฉินผิง ครั้งนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้เฉินผิงตาย เฉินผิงมองเสี่ยวหูที่กำลังโกรธจัดและอดไม่ได้ที่จะยิ้มเยาะ จากนั้นจึงยกมือขึ้นเล็กน้อย เฉินผิงเพียงแค่ปัดหมัดของเสี่ยวหูออกไปเพื่อป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หมัดอันใหญ่โตของเสี่ยวหูถูกฝ่ามือเล็กของเฉินผิงจับไว้ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าการหายใจของพวกเขาแทบจะไม่มีการเคลื่อนไหว ไปตายซะ เฉินผิงผ่อนคลายลงเล็กน้อย ร่างสูงใหญ่ของเสี่ยวหูลอยขึ้นไปในอากาศ จากนั้นก็ตกลงสู่พื้นอย่างแรงในท่าพาราโบลา ทำให้เกิดหลุมลึกบนพื้นดิน ในขณะนี้ทุกคนต่างเงียบงันจ้องมองเสือน้อยที่กำลังคายเลือดอย่างว่างเปล่า ใครอีก เฉินผิงมองไปรอบๆ และถามด้วยท่าทีโอ้อวดมาก ไปยี่ตะโกนด้วยความตื่นเต้น ฮ่าฮ่าฮ่าลูกเขยของข้าสุดยอดลูกเขยของข้าเก่งมาก นัวชิงเก็บเงินมา นัวชิงรีบพาผู้คนไปเก็บเหรียญอมตะเหล่านั้นทันที ทุกคนรู้สึกทุกข์ใจเมื่อเห็นเงินของตนถูกเอาไป แต่ไม่มีอะไรที่พวกเขาทำได้และต้องยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่มีใครกล้าก่อปัญหาในตลาดมืด อย่างไรก็ตามตลาดมืดไม่ได้รับอนุญาตหากการต่อสู้เกิดขึ้นในตลาดมืด และออร่ารั่วไหลออกไป ทีมต่อสู้จะค้นพบมันได้อย่างรวดเร็ว ไอ้เวรเอ้ยแกมันไอ้สวะ เมื่อเห็นเสี่ยวหูถมน้ำลายเป็นเลือด เป่าหูก็โกรธมาก เขาต่อยเสี่ยวหู และทุบเขาเป็นชิ้นๆเสี่ยวหูไปเข้าเฝ้าราชาแห่งนรก เมื่อเห็นท่าทางไร้ความปราณีของเป่าหู ทุกคนก็ถอยกลับไป สอง สาม เก้า เป่าหูมันก็แค่การแข่งขัน มีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ทำไมเจ้าถึงฆ่าน้องชายของเจ้าเอง ไปยี่มองไปที่เป่าหูและถาม ไม่ใช่เรื่องของเจ้าเจ้ากล้าที่จะแข่งขันอีกเหรอ เป่าหูถามอย่างโกรธเคือง ข้ากล้าแน่นอนข้าแค่กลัวว่าเจ้าไม่กล้า ไปยี่กล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆ เสือใหญ่ เป่าหูตะโกน เสียงดังและประตูเหล็กก็เปิดออกช้าๆ ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งสูงเกือบสิบเมตร ตัวใหญ่โตมีใบหน้าเต็มไปด้วยเคราเดินออกมา ทุกก้าวที่เดินจะทำให้ตลาดเป่าหูทั้งตัวสั่นสะเทือน เมื่อเห็นเสือตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าของไปยี่ก็เคร่งขรึมขึ้น ฝ่ามือของผู้ชายคนนี้ใหญ่กว่าตัวเฉินผิงเองเสียอีก เมื่อเห็นท่าทีของไปยี่ เป่าหูก็ขมวดคิ้วอย่างเย็นชา เจ้ากลัวหรือไม่ บอกได้เลยว่าเสือตัวใหญ่ตัวนี้มีพลังมหาศาลมาก มันเคลื่อนภูเขาได้ และเติมพลังกายให้เต็มทะเลได้ และหมัดของมันมีพลังมากถึงหนึ่งหมื่นปอนด์ อย่าพูดถึงเรื่องจะตีเขาเลย ถ้าเขาเหยียบเจ้าข้ากลัวว่าลูกเขยของเจ้าคงไม่มีแม้แต่เศษกระดูกเหลืออยู่เลย ไปยี่มองเฉินผิงอย่างเคร่งขรึม ลูกเขยที่รักเจ้ายังทำได้อยู่ไหม หากไม่สำเร็จเราก็สามารถหยุดการแข่งขันได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เงินคืนมา แต่เราก็ได้เงินคืนมาเยอะมาก ไปยี่กลัวว่าเฉินผิงอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสือตัวใหญ่ อย่างไรก็ตามเสือตัวนั้นก็ตัวใหญ่เกินไป ถ้ามองในด้านความแข็งแกร่งของร่างกาย ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งได้เปรียบ อย่ากังวลเลย พ่อตาข้าไม่กลัวยักษ์สูงแค่สิบเมตรหรอก ยักษ์ที่ใหญ่เท่าภูเขาก็ไม่กลัว เฉินผิงกล่าวด้วยความมั่นใจ เจ้าไม่ได้โอ้อวดใช่ไหม ไปยี่กลัวว่าเฉินผิงจะคุยโวต่อหน้าเขาโดยตั้งใจเพื่อหน้าตา เรื่องนี้เป็นเรื่องของชีวิตและความตาย เจ้าไม่สามารถแกล้งทำเป็นเท่ได้ ไม่เช่นนั้นเจ้าอาจเสียชีวิตได้จริงๆ ข้าเชื่อมั่นในความสามารถของข้า และข้าไม่ได้พูดเกินจริง เฉินผิงพูดเสียงดัง ดีแล้วข้าไม่อยากให้ลูกสาวของข้าขึ้นสวรรค์ แล้วพบว่าเจ้าตายแล้วทิ้งเธอไว้เป็นม่าย ถ้าเจ้าทำแบบนั้นเธอจะสู้กับข้าจนตายแน่นอน ไปยี่เกรงว่าเฉินผิงจะตายไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถอธิบายให้ป่าเฉียนฟังได้ ขีดขีดขีด นิยายประกาศิตราชามังกร ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ